เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้สีสันเงางามอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ ชุดสเกิร์ตล่างรอบคัน แม็กสวยไฟหน้าใสกิ๊บกระจังหน้าแต่งครับ พร้อมใช้งานได้เลย ภาษีเต็มเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ พร้อมโอนพร้อมจบกันได้เลย กับราคา 51,999 บาทเท่านั้นครับโตโยต้าปี 2007 เอาไปขี่ใช้งานกันหล่อๆได้เลยนะครับ บอดี้สวยรูปทรงก็สวยนะครับคันนี้ คุ้มๆครับโตโยต้า อึดทนนะครับ ซ่อมง่ายอะไหล่ถูก ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ ซื้อรถทั้งทีคันนี้เจ้าของ ไม่ได้แจ้งว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แต่เช็คอินไว้ที่สระบุรีนะครับ ก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ภายในตามรูปนะครับ เบาะหนัง พรมลายหมากรุกครับ เกียร์ธรรมดา มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสนะครับคันนี้เป็นหน้าต่างไฟฟ้าครับเบาะหนังสวยๆเข้าชุดทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับพรมหมากรุก พรม 3D นะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่พรมหมากรุกนะพรมหมากรุกก็ต้องเป็นสลับสีนะครับ ห้องเครื่องตามนี้เลยนะครับ ก็ดูโอเคนะครับ ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับโตโยต้าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับอืดทนซ่อมง่ายอะไหล่ถูกครับ ก็ไปลองดูลองพิจารณาครับ 51,999 บาทครับรถปี 2007 สวยๆครับ สวยๆใสๆไฟหน้าใสกิ๊บลองดูลองพิจารณาครับ ถูกใจสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ